วันนี้ผมมีนี่ครับ ขาหมูเลาะเนื้อครับ นี่ เครื่องปรุงพร้อม เดี๋ยวเรามาทำไอ้ต้มแซ่บขาหมูกันครับ ก่อนอื่นผมขอเอาขาหมูเนี่ยนะฮะไปเคี่ยวให้มันเปื่อยสักนิดก่อนครับ ตอนนี้ก็เคี่ยวมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผมใส่พวกเครื่องปรุงครับ ก็เป็นพวกไอ้ไม่เครื่องปรุงไอ้พวกเครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงครับ เปรี้ยวไหมเนี่ย ก็จะเปรี้ยวนะ ใส่ไปเลยครับปึ๊บ เดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ตอนนี้ผมก็จะมาทอดพริกครับ โอเค เรียบร้อยครับ เอาประมาณนี้ครับ สีสวยๆ รอไปก่อน เดี๋ยวเราไปตำใส่ ตอนนี้นะครับ ผมจะปรุงรสหน่อยครับ ใส่เกลือครับ น้ำตาล น้ำปลาครับ ผงชู แล้วผมจะใส่เห็ดเข็มทองไปครับ เพราะว่ามันมีคนไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ครับ ก็ชอบกินเห็ด ก็เราก็ต้องเผื่อแผ่คนอื่นเขาด้วย ตอนนี้ครับรสชาติได้ที่แล้วครับ ผมใส่พริกขี้หนูแห้งที่ทอดเมื่อสักครู่นี้ ลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชี เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับต้มแซ่บขาหมูผม โอ้มีเห็ดเข็มทองด้วย นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปชิมได้เลย